ขยับไปที่ความหวานของคู่รักนะคะหนุ่มโต้ง ทูพีและก็สาวปรางกัญญ์ณรัณค่ะที่ในวันเกิดของฝ่ายหญิงเนี่ยหนุ่มโต้งเขาก็ได้ทำเซอร์ไพรส์นะคะจนแฟนสาวเนี่ยดีใจจนน้ำตาคลอเลยละค่ะ ทำเอาคนโสดต่างพากันอิจฉาในความหวานของหนุ่มโต้ง ทูพีกับแฟนสาวปรางกัญญ์ณรัณกันแบบสุดๆเลยนะคะก็วันเกิดของฝ่ายหญิงเมื่อวันที่ 5 เมษายนที่ผ่านมาเรียกว่าหนุ่มโต้งก็ได้ควงหวานใจไปทานดินเนอร์สุดหรูพร้อมกับร้องเพลงแล้วก็นำเค้กมามอบให้ในวันเกิดค่ะโดยเจ้าตัวก็ได้โพสต์คลิปผ่านทาง IG ส่วนตัวพร้อมข้อความว่า Happy Birthday to you กว่าจะได้เจอตัวจริงๆรอนานกว่าแฟนคลับอีกปีนี้ทำงานหนักมากดูแลสุขภาพนะครับคิดถึงที่สุดไม่พูดอะไรมากแล้วเดี๋ยวเธอเบื่อรักนะสุขสันต์วันเกิดครับแต่ที่ทำเอาสาวปรางต้องออกอาการดีใจสุดๆนะคะก็คือของขวัญสุดเซอร์ไพรส์ค่ะเป็นภาพวาดลายการ์ตูนที่สาวปรางเนี่ยอยากได้มานานซึ่งภาพวาดชิ้นนี้บอกเลยนะคะว่าไม่ได้ได้มาง่ายๆเพราะว่าต้องต่อคิวในการซื้อกว่าจะได้มาค่ะ
เราอยากได้วะเรามันต้องมาต่อคิวไม่ใช่หรอ
แคลรี่ แคลรี่
โอ้ย คือมาได้มาได้ไงเนี่ย
พี่เขาจัดให้ ไงการ์เด้นเหมือนเลยเหมือนอยู่เลย เออ
โอ้ยอยาก
น่ารักมากนะคะคุณผู้ชมทางก็สิบสตาร์บันเทิงก็ต้องขอ Happy Birthday สาวปรางกัญญ์ณรัณด้วยนะคะเป็นอีกคู่นะคะที่แฟนๆก็ชื่นชมมากๆเลยนะคะ